เอาหนึ่งทำอะไร
อ๋อกำลัง test จักรอยู่ครับ อันนี้จักรพิเศษพิเศษครับ เป็นจักร packing ที่ทำได้ทุกอย่างครับ อันนี้พื้นที่การทำงานอยู่ที่สี่คูณสามเซนติเมตรครับ เราจะมา test เครื่องจักรครับผม
เคสข้อนี้คือ
packing ได้ ย้ำสายกระเป๋าได้
ได้
แล้วก็เย็บตาไก่สำหรับงานหมวกงานแฟชั่นครับ แล้วก็สามารถทำงานเฉพาะได้เยอะเลยนะครับตัวนี้
คือทำบล็อกกากบาทกระเป๋าเนาะ
ย้ำงานที่มันเป็นจุดเฉพาะเฉพาะอย่างเงี้ยครับ
ถ้า packing ทั่วไปอ่ะหน้าเขากว้างประมาณสองเซนแต่อันเนี้ยกว้างสี่เซนคูณสามเซน
กว้างสี่เซนครับใช่ครับ รูปแบบเราสามารถออกแบบได้ตามงานที่ต้องการใช้งานเลยครับ
แบบไหนก็ได้ใช่ไหมแต่หน้ากว้างได้ขนาดนี้
ครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ครับ จะเป็นระบบทัชสกรีนครับ ซึ่งรุ่นใหม่เนี่ยมันจะแสดงผลเต็มหน้าจอ แล้วก็เราสามารถเขียนโปรแกรมในหน้าจอได้สะดวกง่ายกว่ารุ่นเดิมเยอะเลยครับ
ง่าย
ไฟล์ที่ใช้ก็จะใช้เป็น ยู เอส บี ครับ ถ้าเราไม่ถนัดเราก็สามารถดึงมาได้ตามที่เราถนัดเลยครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยก็วางไว้ตำแหน่งเดิม ไม่ต้องยึดน็อตอะไรเพิ่มครับ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กในตัวครับ
แต่มีอย่างอื่นเยอะแยะติดตามตอนต่อไป <laughs> โอเค